สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากทุกคนดูดูดู อากาศร้อนอย่างมาก มาดามอยู่ตรงนู้น ทุกคนดูร้านนี้สวยมาก พี่กุ้งอยากจะมานั่ง แต่ว่าตอนนี้เมามากแต่ก็จะนั่ง ร้านค็อกเทลก็บีกูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง พามาช้อปปิ้งนะจ๊ะทุกคนวันนี้พี่กุ้งพามาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง อูสีสดสวยสดสวยสุดยอดชอบ สีส้มส้ม เดี๋ยวก่อนทุกคน ใครเมา ทุกคนพี่กุ้งอยากจะมาดื่มแต่ว่าพี่เมามากแต่ว่าพี่จะดื่ม Why we we cannot drink? เอาดื่มไม่ได้หรอ
It's restaurant.
ดูใครเมา เดินใครเมา สวัสดีจ้าวันนี้ที่ เทเนริฟอากาศดีมากเลย ทุกคน วันนี้จะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนขาไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้ง เดิน ทางตรง หลายกิโล พาไปช้อปปิ้งนะจ๊ะ อากาศร้อนนะจ๊ะทุกคนแต่พี่กุ้งจะพาไปเดินเพราะอยากจะเดิน เดินไปเดินขึ้นเขา โอ้ยตาย ร้อนมากพระเจ้าช่วย พามาช้อปปิ้งจ้ะทุกคนพี่กุ้งช้อปปิ้งเข้าแถวต่อ